สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมนี่เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha mio ครับคันนี้ มีอาการสตาร์ทติดยากเบาแล้วดับนะครับผม ช่วงอากาศเย็นๆยิ่งยิ่งสตาร์ทไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพามาแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ คันนี้ก็ สตาร์ทยากมากนะครับผมลูกค้าบอกว่าตอนเช้าสตาร์ทจนแบตหมดก็ยังไม่ติดนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่คันสตาร์ทนะครับว่ามันมีกำลังอัดหรือเปล่านะครับผม ถ้ามันไม่มีกำลังอัดมันยามยันแล้วมันไม่แข็งกดลงง่ายๆแบบนี้น่าจะมีปัญหาพวกระบบวาล์ว ไอ ดี นะครับผม ที่มันกดตัวเองครับเดี๋ยวเรามาถอดดูนะครับผม ว่าวาล์วมันกดหรือเปล่านะครับถ้ากดแล้วก็ตั้งนะครับผม ครับตัวนี้เป็นฝาวาล์ว ไอ ดี ก็ใช้เบอร์ยี่สิบสี่ หมุนออกมานะครับ แล้วก็กดคันสตาร์ทลงนะครับให้ตำแหน่งวาล์ว กระเดื่องวาล์วขึ้นมาบนสุดนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ วาล์วไม่ขยับนะครับสงสัย วาล์วกดนะครับผมเดี๋ยวเรามาตั้งออกแล้วก็สตาร์ทกันดูนะครับ ก็ตั้งออกให้มันขยับได้นะครับผมขยับได้นิดหน่อยนะครับ ก็พอประมาณนะครับผมอย่าให้ห่างมากนะครับ ห่างมากก็จะเสียงดังนะครับผม แล้วก็ล็อกเบอร์แปดเข้าไป ปิดฝาวาล์วเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ คราวนี้ก็มาลองสตาร์ทนะครับ ครับก็เรียบร้อยครับ เป็นกับวาล์ว ไอ ดี ที่ยันนะครับผม มันยันนะครับทำให้วาล์ว ปิดไม่สนิทนะครับผมทำให้กำลังอัดไม่มี ทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับผมสตาร์ทติดยากเบาแล้วดับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม